สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต ที่ที่เราจะได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ ผ่านเรื่องเล่า ที่ไม่ใช่แค่ฟังแล้วสงบใจ แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังคำเตือนจากหลวงปู่หลุย จันทสาโร ที่ฟังดูเหมือนง่าย แต่แฝงไว้ด้วยอุบายธรรมลึกซึ้งมาก ท่านกล่าวไว้ว่า อย่าไปยินดีในการทำชั่วของคนอื่น เพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วย แต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตนและของคนอื่น เพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียว ฟังดูแล้วชวนให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองเลยครับว่า ทุกวันนี้เรายินดีในสิ่งที่ควรยินดีหรือไม่ หัวเราะผิดที่ เท่ากับรับบาปโดยไม่รู้ตัว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อโต้ง เป็นคนร่าเริง ชอบเข้าสังคม และมักจะหัวเราะง่าย เวลาเพื่อนล้อใคร หยอกแรงๆ หรือแม้กระทั่งพูดดูถูกคนอื่น โต้งก็มักจะหัวเราะดังสุดในกลุ่ม แค่ขำๆเองน่ะ ไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย โต้งมักพูดแบบนี้เสมอ แต่เขาไม่รู้เลยว่า เสียงหัวเราะของเขากลายเป็นการสนับสนุนโดยไม่ตั้งใจ มีครั้งหนึ่ง เพื่อนในกลุ่มแกล้งคนในร้านอาหารอย่างรุนแรง โต้งขำสนุกจนตัวงอ แต่คืนนั้นเอง เขาฝันเห็นชายคนนั้นมายืนร้องไห้ พูดเพียงว่า คุณไม่ได้ทำก็จริง แต่คุณยินดีในสิ่งที่เขาทำกับผม โต้งสะดุ้งตื่น และรู้ทันทีว่า เขามีส่วนในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้จะไม่ได้ทำ แต่เขาก็ไม่ห้ามและสนุกไปกับมัน ธรรมะจากหลวงปู่หลุย บาปบุญไม่ดูที่มือทำ แต่ดูที่ใจยินดี หลวงปู่หลุย จันทสาโร ท่านสอนธรรมะไว้ละเอียดลึกซึ้ง ท่านเตือนเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า แค่ยินดีในบาปก็มีส่วนในบาปแล้ว เพราะใจที่ยินดี เท่ากับใจที่เห็นชอบกับสิ่งนั้น เหมือนเรานั่งอยู่ข้างเวที แต่ตบมือให้โจรที่ขึ้นไปพูดถึงเรื่องไม่ดีที่เขาทำ แม้ไม่ได้ปล้นกับเขา แต่เราส่งใจไปสนับสนุนแล้ว ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราเห็นคนทำดี แล้วเรายินดีด้วย แม้เราจะไม่ได้ร่วมทำ เราก็ได้รับอานิสงส์ร่วมด้วยทันที เพราะใจเราไปร่วมสร้างบุญนั้น นี่คืออุบายธรรมของการฝึกใจ ไม่ใช่แค่ฝึกกายหรือคำพูด ในจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า การเสริมแรง หรือ reinforcement ถ้าเราหัวเราะหรือปรบมือในสิ่งที่ผิด นั่นเท่ากับเราสร้างแรงเสริมให้เขาทำอีก เช่นเดียวกันกับตัวเรา ถ้าเรารู้สึกดีกับเรื่องที่ผิดบ่อยๆ สมองจะจดจำพฤติกรรมนั้นว่าเป็นเรื่องดี แล้วเราก็จะค่อยๆชินกับสิ่งที่ไม่ควรชิน ดังนั้น สิ่งที่เรายินดีด้วย จึงสะท้อนว่าเรากำลังสร้างนิสัยอะไรให้กับตัวเองอยู่ ยินดีในบุญ เท่ากับบุญมาเอง คนจำนวนไม่น้อย ใช้เวลาทั้งชีวิต เฝ้าถามหาบุญ ถามหาความโชคดี ถามว่าทำไมชีวิตไม่ค่อยมีอะไรดีๆเข้ามาเลย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่บางทีคำตอบนั้นอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำผิดหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าใจของเรายินดีอยู่กับอะไร เพราะแม้เราจะไม่ทำบาป แต่หากใจเรายินดีในบาปของผู้อื่น เห็นเขาโกงแล้วรวย แล้วเราตบมือให้ เห็นเขานินทา แล้วเรานั่งฟังเพลิน เห็นเขาเอาเปรียบ แล้วเราหัวเราะไปกับมัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราส่งใจไปอยู่ในความมืดโดยไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนเรานั่งอยู่เฉยๆ แต่เปิดประตูให้โจรเข้าบ้าน เราจะบอกว่า ฉันไม่ได้ขโมยอะไร ก็คงไม่พ้นผิด เพราะใจที่ยินดีในบาป คือการเปิดทางให้บาปเดินเข้ามา โดยที่ไม่ต้องออกแรงทำอะไร แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรายินดีในบุญของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความดีเล็กๆอย่าง คนข้างบ้านให้อาหารหมา เพื่อนร่วมงานพูดให้กำลังใจคนอื่น ลูกน้องตั้งใจทำงานอย่างซื่อสัตย์ หรือแม้กระทั่งเห็นใครสวดมนต์ เราก็รู้สึกปลื้มในใจ เพียงเท่านี้ ใจเราก็ได้บุญแล้ว ไม่ต้องจุดธูป ไม่ต้องใส่บาตร ไม่ต้องนั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง แค่ใจยินดีกับความดีของคนอื่น บุญนั้นก็เกิดขึ้นในใจเราทันที เพราะใจที่ปลื้มในความดี คือใจที่ฝึกเห็นความดีเป็นเรื่องมีคุณค่า และเมื่อเรามองเห็นสิ่งดีๆรอบตัว เราจะกลายเป็นคนที่อยากทำดีโดยไม่ฝืน นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของคนมีบุญ ไม่ใช่เพราะทำบุญมากกว่าใคร แต่เพราะใจของเขามีที่ว่างให้ความดีอยู่เสมอ ดังนั้น ถ้าชีวิตคุณรู้สึกติดขัด ถ้าหัวใจรู้สึกแห้งแล้ง ถ้าไม่มีแรงใจจะทำความดีต่อ ลองเริ่มต้นง่ายๆ แค่ ฝึกยินดีในความดีของคนอื่น ยินดีโดยไม่อิจฉา ยินดีโดยไม่เหน็บแนม ยินดีอย่างจริงใจ เหมือนกับว่า ความดีของเขา คือกำลังใจของเรา เมื่อใจเราใส พลังบวกจะไหลเข้ามาเอง ไม่ต้องพยายามวิ่งหา ไม่ต้องขอพรจากใคร เพราะที่สุดแล้ว พลังแห่งบุญที่แท้จริง เริ่มจากใจเราเลือกยินดีในสิ่งที่ดีนั่นเอง และนั่นคือบุญที่แท้จริง ที่เปลี่ยนชีวิตได้ โดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ฟัง Podcast จากหัวใจของผม ธรรมะของหลวงปู่หลุยในวันนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับความเงียบและการยินดีไปตลอดชีวิต เพราะบางครั้งเราไม่ได้ผิดเพราะทำ แต่ผิดเพราะเห็นดีกับสิ่งผิดโดยไม่รู้ตัว ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ Podcast นี้ต่อไปให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อแสงแห่งสติ ให้กระจายไปในใจของผู้คน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ ธรรมะเปลี่ยนชีวิต ธรรมะที่ฟังแล้วไม่ใช่แค่รู้ แต่เปลี่ยนหัวใจได้จริง สาธุครับ